นี่เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ต้นไม้มงคลนะครับ เป็น ต้นช้อนเงินช้อนทองนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะนำขวดน้ำอัดลมนะครับ ขวดน้ำส้มนะครับ ใบนี้นะครับมา DIY นะครับ เป็นกระถางต้นไม้นะครับ สวยๆนะครับ เพื่อใส่ต้นไม้มงคลนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นขวดน้ำส้มนะครับ ที่เป็นอคอขวดนะครับ ในลักษณะนี้นะครับนะครับ ลงมือทำพร้อมกันเลยนะครับ สติ๊กเกอร์น้ำส้มนะครับ ออกก่อน ท่านผู้ชมนะครับจะเห็นตูดขวดนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วจะมีเส้นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะ มาร์ก เส้นนะครับ กึ่งกลางนะครับ นะครับ นี่นะครับ เราจะมาร์กจุดนะครับ กึ่งกลางครับ นี่นะ ทำเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะใช้หัวแร้งนะครับ หรือว่าคัตเตอร์ร้อนๆนะครับลนไฟนะครับ มาทำการ ตัดนะครับ นี่นะครับก็ทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแต่งเก็บทีหลังนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้เราจะทำการ ตัด ขวดออกนะครับ เราจะทำการมาร์กจุดกลางๆนะครับ จุดนี้ เขาจะมีเส้นอยู่นะครับ นะครับ ก็ นี้นะครับเราจะทำการ ตัดนะครับให้เป็นใบโพนะครับลักษณะนี้นะครับ นะครับทำการตัดได้เลยนะครับ นี่นะครับก็ตัดนะครับให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ อ่าทีนี้ ไอตัวนี้นะครับเราจะดัดเขาลงมานะครับ นี่นะครับดัดเสร็จเรียบร้อยนะครับจะได้ในลักษณะนี้นะครับ วางนะครับได้นะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมา ตัดนะครับชิ้นนี้ต่อนะครับ ชิ้นนี้เราจะตัดสองจุดนะครับ ตัดจุดนี้ แล้วก็จุดนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการใช้ฝาน้ำอัดลมนะครับมา ตัดนะครับทำลวดลายนะครับด้านบนนะครับ นี่นะครับก็จะได้สองชิ้นนะครับแบบนี้เราจะพาเขาไปทำสีนะครับ นี่นะครับ สีแห้งเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะ นำกาวนะครับมาใส่นะครับ ลงไป แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับลงไปนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ รอกาวแห้งนะครับ เราก็พร้อมที่จะทำเป็นกระถางนะครับสำหรับปลูก ไม้มงคลนะครับได้แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ต้นไม้มงคลนะครับ เป็น ต้นช้อนเงินช้อนทองนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ก็ทำนะครับจากขวดพลาสติกนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวหาหินสีนะครับ มาโรยนะครับ หินสีหมดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ ต้นไม้มงคลนะครับ สามแบบแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าใคร ชอบนะครับ ก็ไปติดตามรับชมได้นะครับ สามแบบแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ วิธีการทำ กระถางต้นไม้นะครับ จากจากขวดน้ำพลาสติกนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ